ชีวิตผ่านทางพระเยซูคืออะไรนะครับ บทบัญญัติมาทางโมเสสนะครับ แต่ว่าชีวิตมาทางพระเยซู ผมจะยกตัวอย่าง ในทางปฏิบัติง่ายๆนะครับ ถ้าเราค้นในพระคัมภีร์ หรือแม้แต่ศาสนาต่างๆนะครับ เราจะพบสิ่งที่เราต้องทำกับสิ่งที่ ห้ามทำ ผมกำลังใช้เวลาในการที่จะ อธิษฐานนะครับ แล้วก็จัดการกับแอกนะครับปลดแอก ซึ่งแอกที่ว่านี้ก็คือ การตัดสินการกล่าวโทษการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ในอิสยาห์บอกไว้นะครับให้เรา หยุดนะครับหรือว่าปลดเปลื้องจากการชี้นิ้วหรือว่าการตัดสินคนอื่นนะครับเมื่อเราหยุดนิสัยตรงนั้นนะครับความสว่างก็จะ พุ่งออกจากชีวิตของเรานะครับก็คือการปรากฏขึ้นของพระเยซูคริสต์ก็จะปรากฏขึ้นก็จะปรากฏขึ้นในชีวิตของเรานะครับ ทีนี้เรารู้ว่าเรา ถูกสอนมาว่าอย่าตัดสิน แม้แต่พระเยซูเองพระองค์ก็ พระองค์สอนทั้งทั้งสองอย่างนะครับสอนทั้งธรรมบัญญัติแล้วก็ ทำให้ดู นะครับแล้วก็ พระองค์ก็ซ่อนสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรแรงจูงใจข้างในหรือท่าทีความคิดที่จะจะทำอย่างไรถึงจะมีพลังจากภายในในการที่จะประพฤติปฏิบัติตามธรรมบัญญัตินั้นๆนะครับ เช่นพระเจ้าบอกให้เราให้อภัยการที่เราจะต้องให้อภัยเป็นธรรมบัญญัติ แต่ว่า ความเข้าใจของพระเยซูที่มีต่อคนคนนั้นคืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกเราอยากจะให้อภัย หรือว่าการวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินคนอื่นนะครับ ผมบังเอิญไปอ่านนะครับงานเขียนเก่าๆของผมนะครับแล้วก็ได้รับการหนุนใจอย่างอย่างมากนะครับเรื่อง จูบที่ฝ่าเท้านะครับที่ ผมก็แต่งเพลงไว้อยู่นะครับ เพลงร้องว่าเธอบริสุทธิ์เธอนี่หมายถึง ผู้เชื่อด้วยกันหรือว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับจริงแล้ว ผมใช้เวลามองภรรยานะครับสามีภรรยาเวลาอยู่ด้วยกันก็จะเห็นข้อเสียนะครับแม้แต่ตัวผมเองเป็นคนสอนพระคัมภีร์ถามลองไปถามภรรยาผมดูผมมีข้อเสียไหมมีนะครับ เราต่างมีข้อเสียแล้วก็ แม้เหมือนเหมือนในที่พระคัมภีร์ บันทึกไว้เรื่องของคาอินอาเบลนะครับแม้ว่ามนุษย์มีกันอยู่แค่สองคนในโลกสองคนนั้นก็จะทะเลาะกันอยู่ดีนะครับ แม้ว่าจะมีกันแค่สามีภรรยารักกันมากแค่ไหนก็ยังมีความไม่สมบูรณ์ที่จะกระทบกระทั่งกันนะครับ พระเจ้าบอกว่าอย่าตัดสิน พระเจ้าบอกว่าจงให้อภัย สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมบัญญัติ ธรรมบัญญัตินะครับ เราจะทำตามธรรมบัญญัติได้ก็ต่อเมื่อเราค้นพบพระเยซู หรือว่ารู้ใจของพระเยซู รู้ว่าพระเยซูคิดอย่างไรเกี่ยวกับการตอบสนองตามธรรมบัญญัตินั้นๆ เรื่องที่ผมจะขยายความตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ผมใช้เวลากับพระเจ้าอยู่พอสมควร เป็นเรื่องที่ผมทั้งอยากรู้แล้วก็ไม่อยากรู้ในเวลาเดียวกัน คำว่าอยากรู้เนี่ยคืออยากรู้ว่าทำไมพระเจ้าถึงได้สงสารสงสารมนุษย์มาก พระองค์ไม่ประสงค์ให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศ พระองค์พระองค์สงสารมนุษย์เนี่ยทั้งๆที่มนุษย์บางคนไปปล้นนะครับ ขับรถไปจะไปปล้น ถือปืนไปใดไปเนี่ย แต่พระเยซูก็ลงมาสวมทับเขา พาเขาไปโบสถ์แล้วก็พาเขากลับใจ ทั้งๆที่โดยพฤติกรรมภายนอกแล้วคือเขาชั่วร้ายมาก แต่ทำไมพระเจ้าถึงได้เมตตาสงสารเขา จริงๆแล้วนะครับ ทุกอย่างนั้นถูกซ่อนไว้ในพระเยซูคริสต์ในการที่เราจะประพฤติตามธรรมบัญญัติได้ ถ้าเราไม่ค้นที่พระเยซูเราก็จะรู้แต่ธรรมบัญญัติ ซึ่งธรรมบัญญัตินั้นโรมก็เขียนไว้ว่าแม้คนต่างชาติที่ไม่ได้รู้เรื่องบทบัญญัติแต่บทบัญญัติก็ถูกจารึกอยู่ในจิตใจของมนุษย์อยู่แล้ว ดังที่เห็นศาสนาต่างๆที่เขาเอากฎศีลธรรมนู่นนี่นั่นมาสอนนะครับ จริงๆแล้วหลายๆอย่างก็เป็นกฎของพระเจ้า หรือว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำหนดไว้อยู่ในจิตใจของมนุษย์ว่าเออดีแบบนี้คือชั่วแบบนี้นะครับ ทีนี้ทางเดียวนะครับที่เราจะประพฤติตามธรรมบัญญัติได้ก็คือทัศนคติหรือท่าทีความคิดของพระเยซูที่เราจะต้องอย่างรู้ค้นหาว่าทำไมพระเยซูถึงทำตามธรรมบัญญัตินั้นๆได้ หรือว่าพระองค์มีทัศนคติหรือท่าทีความคิดอย่างไร พระองค์ถึงได้ยอมจำนนและเชื่อฟังพระบิดาตามธรรมบัญญัตินั้นๆได้ พระองค์มาสอนธรรมบัญญัติและพระองค์ก็ทำให้มันสำเร็จทุกประการ ยกตัวอย่างเช่น มีมีข่าวเรื่องจริงนะครับ ก็คือหญิงผิวดำนะครับไปขโมยของ ในห้างนะครับ แล้วก็ปกติแล้วตำรวจเขาก็จะจับใช่ไหม แต่ตำรวจคนนี้ก็คือเข้าไปช่วยเหลือไปจ่ายเงินค่าของที่ขโมยให้ ฟังดูแล้วมันก็อาจจะดูแปลกๆนะครับ ข้อเท็จจริงขยายมาที่มันเป็นข่าวก็คือว่าหญิงคนนี้ที่ไปขโมยของนะครับ เพื่อจะเอาของนั้นไปให้ลูกกิน เนื่องจากว่า เอ่อ ชีวิตครอบครัว เอ่อ ของหญิงคนนี้ลำบากนะครับ ผมไปห้างนะครับ ของแพงๆหลายๆอันก็ไม่ได้ใส่ เขาเรียกว่าใส่ตัวที่มันเหมือนล็อกเวลาที่เราจะจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ มันจะต้อง มันจะต้องไปกดตื๊ดตื๊ดนะครับ เพื่อจะปลดล็อกตรงนั้น ของหลายๆชิ้นที่อยู่ในห้างก็ไม่ได้ใส่ล็อกแน่นหนาขนาดนั้น แต่ว่ามีจะมีพวกนมอะไรพวกนั้นนะ ที่ว่ามันมีการขโมย คือแบบกล่องบางทีก็ไม่กี่ร้อย แต่เขาก็ใส่ไว้ ผมก็เลยเก็บมาคิดว่าน่าจะมีการขโมยกันเยอะ คนที่เป็นแม่หลายๆคนก็อาจจะ ขโมยนมในห้างเพื่อเอาไปให้ลูกกิน ฉะนั้นถ้าเรามองคน ตามธรรมบัญญัติ และตัดสินตามพฤติกรรม โดยที่ไม่ได้ดูแรงจูงใจเบื้องหลัง เราเองจะไม่ได้เข้าใจ เราเองจะไม่มีใจสงสาร ถ้า สมมุตินะครับ ผมไม่ได้เปิดเผยให้ฟังว่าหญิงคนนี้ เอ่อ สมมุตินะครับ หญิงคนนี้ เอ่อ ถูกสามีทิ้ง และต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพัง แล้วเธอเองก็ไม่ได้มีโอกาสทางสังคมมากในการที่จะหาเงินหาทอง สมมติว่าผมไม่ได้เปิดนะครับ เอ่อ เราไปเจอคนคนเนี้ยขโมยของอยู่อะไรอยู่ และพระเจ้าบอกว่า ให้ให้อภัยเขา สมมติเราเป็นเจ้าของร้าน ให้ให้อภัยเขา ถามว่าเราจะให้อภัยเขาได้ไหม เราถูกสอนให้ รู้ธรรมบัญญัติและทำตามธรรมบัญญัติ แต่เราจะทำตามธรรมบัญญัติได้ก็ต่อเมื่อเรามีใจของพระคริสต์ ในพระคัมภีร์ใหม่มีอยู่ตอนหนึ่งครับ แต่เรามีพระทัยของพระคริสต์ คือมีทั้งใจและก็ทัศนคติของพระเยซูคริสต์ ซึ่งใจของพระเยซูคือใจเมตตาสงสาร แล้วก็ใจที่มีความรัก แล้วก็ทัศนคตินั้นหมายถึงว่าความรู้ความเข้าใจของพระเจ้าที่มีต่อผู้คน พระองค์รู้เบื้องหลังของคนบางคนว่าทำไมเขาถึงได้มีพฤติกรรมก้าวร้าวแบบนั้น ทำไมเขาถึงได้มีข้อเสียแบบนั้น ซึ่ง ถ้าเรามองหญิงคนที่มาขโมย นมหรือไข่ในร้านของเรา หรืออาหารในร้านของเรา กินแล้วแบบวิ่งหนีหรือไม่จ่ายอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบโอ้โหต้องให้อภัยเหรอ เราน่าจะปรับเขาเป็นสิบสิบเท่าดีกว่าไหมอะไรเงี้ย นี่คือธรรมบัญญัติที่เราทำไม่ได้ แต่เมื่อเรามีความเข้าใจ ว่า มีคนเข้ามาแจมนะครับ เมื่อเรามีความเข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ความเข้าใจนั้น มันก็เหมือนกับการที่เราได้ค้นพบ เขาเรียกว่าอะไร มุมมองของพระเยซูนะครับ ว่าพระเยซูคิดกับคนคนนั้นอย่างไร ฉะนั้น ในขณะที่เรา ตัดสินกล่าวโทษผู้รับใช้บางคน ลูกแกะบางคนที่ติดเหล้า ลูกแกะบางคนที่ ครับ ลูก ลูกแกะบางคนที่นอนตื่นสายที่แบบไม่ค่อยสู้งานไม่ค่อยอดทนครับ เราตัดสินเขาแต่พระเยซูอ้อนวอนเผื่อเขา ทำไมเราถึงได้ตัดสินและทำไมพระเยซูถึงได้อ้อนวอน มันก็เหมือนกัน ร้านค้าละสมมติว่ามีร้านสองร้านนะครับผู้หญิงคนนี้ไปขโมย ร้านร้านที่หนึ่งกับร้านที่สองร้านที่หนึ่งจับเขาเข้าคุกแต่ร้านที่สองเนี่ย แถมให้อีกอาจจะขโมยไข่ขโมยนมกล่องหนึ่งแถมให้เป็นสองกล่องเลย ร้านที่สองเนี่ยเขารู้ว่าหญิงคนนี้ลำบาก เขาอาจจะแบบเคยเดินผ่านบ้านแล้วเห็นชีวิตเห็นอะไรต่างๆสมมุตินะครับเขาก็เลย ให้อภัยแล้วก็ช่วยเหลืออีก นี่คือความแตกต่างนะครับ ในเรื่องของมุมมอง เรารู้ว่าเราพระเจ้าสอนให้เราอย่าตัดสินผู้อื่น อย่าตัดสินผู้อื่นอย่าตัดสินผู้อื่นอย่าตัดสินผู้อื่น เราก็พยายามยับยั้งพยายามยับยั้งพยายามยับยั้ง แต่ถ้าเราได้รับการเปิดเผยว่าที่เขาทำผิดในสิ่งที่เราตัดสินนั้น เป็นเพราะอะไร เราจะมีใจเมตตาสงสารณเวลาตอนนั้นแหละการกระทำตามธรรมบัญญัติจะบังเกิดขึ้นเมื่อเรามีใจของพระคริสต์ หรือได้รับการเปิดเผยจากพระยาสุทธิ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเขา ไม่ว่าจะเป็นธรรมบัญญัติในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็แล้วแต่ เช่นจงมีใจถ่อม จงมีใจถ่อม จงถ่อมสุภาพอย่าอิจฉาตาร้อนคนอื่น อย่าอิจฉาคนอื่น ธรรมบัญญัติบอกอย่าอย่าเราก็พยายามควบคุมอย่างนั้นแหละไม่เป็นไรพระเจ้าเราก็พยายามพูดใส่ตัวเองว่าแบบเราถ่อมใจนะเราไม่คิดร้ายคนนั้นนี้แต่ว่าข้างในมันก็ยังคุกรุ่นอยู่ แต่เมื่อเราได้รับการเปิดเผย ว่า โดยพระวิญญาณนะครับว่าตัวเรานั้นมีความบกพร่องอะไรบ้าง เราได้รับการสั่งสอน จากองค์พระเยซูคริสต์ว่าเราเองก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคนบาปทั่วๆไปเหมือนที่ผมพยายามแบ่งปันเรื่องพื้นฐานหลักข้อเชื่อ พื้นฐานหลักข้อเชื่อที่ผมพยายามอธิบายว่า อาดัมทำผิดเอวาก็ทำผิด อาดัมโทษ ภรรยา เราต้องเข้าใจว่าอาดัมทำผิดได้ หรือเอวาทำผิดได้เราเองก็สามารถที่จะทำผิดได้เช่นเดียวกันความเข้าใจนี้นะครับที่เราได้รับการเปิดเผยจากพระคัมภีร์จากพระยามสุดได้รับการสอนจากองค์พระเยซูคริสต์ตรงนี้คือการที่เราได้รับทัศนคติและหัวใจของพระเยซูคริสต์ทำให้เรามีความเข้าใจของพระองค์ที่รับการเปิดเผยจากพระวิญญาณและทำให้เรานั้นสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตามธรรมบัญญัตินั้นๆได้ ธรรมบัญญัติผ่านผ่านทางโมเสสแต่ชีวิตมาทางพระเยซู ธรรมบัญญัติ มาทางผู้เผยพระวจนะแต่ชีวิตมาทางพระเยซูคำว่าชีวิตคืออะไรชีวิตก็คือ ความรู้พระปัญญาของพระเจ้าที่จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องทำตามธรรมบัญญัติและเราจะรู้สึกอยากที่จะ เต็มใจที่จะทำ ผม พยายามจะใช้เวลาเรื่องนี้ แล้วก็พระเจ้าก็ยังไม่ได้เปิดเผยเต็มขนาดนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเมื่อผมเข้าใจเรื่องนี้ ผมจะมีหัวใจที่เมตตาสงสารคนอื่น เช่น คนคนหนึ่ง ทุบตีแม่ของตัวเอง ถ้าเราเห็นก็รู้สึกว่าไอ้คนคนนี้มันนิสัยไม่ดีมากๆเลย และพระเจ้าบอกว่าให้เราให้อธิษฐานให้ให้เราอธิษฐานเพื่อเขา ซึ่งมันก็อธิษฐานได้ในระดับความคิดแต่อารมณ์เรารู้สึกว่ามันไม่ถูก เขาทำสิ่งที่มันไม่ดี แต่เมื่อสมมติว่าพระเจ้าเปิดเผยนะครับ ให้เราเข้าภวังค์หรือเราฝันเห็นคนคนนี้ที่ปลายทางของเขาจากการที่เขาทำร้ายแม่ของเขา เขาจะต้องตกอยู่ในนรกบึงไฟ ความเข้าใจของพระเจ้าตรงนั้นเกิดขึ้นในจิตใจของเรารู้สึกว่าเขาทำผิดก็จริงอยู่ แต่ว่าปลายทางของเขานั้นโทษของเขานั้นหนักหนาสาหัสมาก และการที่เขาทำผิดนั้นภูมิหลังเขาอาจจะถูกพ่อของเขาทำร้ายถูกเลี้ยงมาในทางที่ไม่ดี หรือว่าเขาอาจจะถูกสังคมที่เขาไปอยู่ ที่ทำให้เขาเสพยาติดยา แล้วสูญเสียการควบคุมจนทำร้ายแม่ของตัวเอง เมื่อความเข้าใจของพระเจ้าได้รับการเปิดเผยมากขึ้น การทำตามธรรมบัญญัติจะเป็นเรื่องที่ง่าย ฉะนั้นเราเองต้องเสาะหาพระทัยพระคิดหัวใจของพระองค์ รับการเปิดเผยจากพระองค์นะครับ เดี๋ยวแท็กหน้าผมจะมาขยายความต่อในเรื่องของใจเมตตาสงสารนะครับ แต่ว่าแท็กนี้เดี๋ยวถ้าพูดแบบเนื้อหาอื่นๆต่อต่อต่อมาเรื่อยๆมันก็จะทำให้ประเด็นที่ผมขีดวงไว้มันมันกระจายออกไปแล้วเราก็ไม่ได้โฟกัสมันนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นว่าพระคัมภีร์มอบธรรมบัญญัติให้กับเรา ผู้เผยพระวจนะบอกธรรมบัญญัติ โมเสสบอกธรรมบัญญัติ และในพระคัมภีร์นั้นเองก็จะให้เราเสาะหาค้นหาหัวใจของพระเยซู ว่าพระเยซูคิดกับเปโตรอย่างไรถึงรักเปโตรได้ทั้งที่เปโตรปฏิเสธ พระเยซูคิดกับเหล่าสาวกอย่างไร คิดต่อคนคนนั้นที่ทำร้ายพระองค์อย่างไร พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อมีคนเข็นให้เราไปหนึ่งกิโลก็ให้ไปสองกิโล เมื่อเรามีคนตบซ้ายก็หันข้างขวาให้เลยให้ นั่นคือสิ่งที่ถูกสั่งให้ทำ แต่ทำไมเราถึงได้ยอมหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้ ยอมไปถึงกิโลที่สอง ทำไมต้องทำตรงนั้นแหละ คือพระปัญญาหรือทัศนคติของพระเยซูคริสต์ที่เราทุกคนต้องค้นหา สิ่งที่เราต้องรู้ เราเองต้องรู้บทบัญญัติ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วโดย โดยความรู้สึกผิดในจิตใจเราเราทุกคนจะรู้อะไรดีอะไรชั่ว แต่สิ่งที่เราจะต้องค้นหามากกว่านั้นก็คือค้นหาความรู้ที่ถูกซ่อนไว้ในองค์พระเยซูคริสต์ว่าในเหตุการณ์เหล่านั้น ท่ามกลางคนเหล่านั้นพระเยซูคริสต์ พระองค์คิดเห็นอย่างไร ความเข้าใจของพระเจ้าพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อเหตุการณ์เหล่านั้นแหละที่จะทำให้เราทำตามธรรมบัญญัติได้